สวัสดีจ้า มากินผงกับเจ๊ปุยสะใภ้เยอรมัน ตำแตงตำแตงค่ะตำแตงใส่พริกเม็ดเดียว อันนี้ก็เป็นไก่ทอดนะคะแซ่บบอ
แซ่บอีหลออีหลี อื
อืม
ม
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาเจอกับเจ๊ปุยสะใภ้เยอรมันอีกแล้วนะคะ วันนี้นี่ค่ะ เอาเมนูไก่ทอดมาฝากเพื่อนๆนะคะ เป็นเมนูง่ายๆค่ะทุกคน เด็กทานได้ผู้ใหญ่ทานดีนะคะ นี่ค่ะเป็นเมนูไก่ทอดนะคะ ทานกับข้าวเหนียวก็แสนอร่อยทานข้าวสวยก็ อร่อยเหมือนกันค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ ไปค่ะ ไปดู ว่าไก่ปุยมีอะไรบ้างนะคะ นี่ค่ะทุกคนวันนี้เรามา ทำไก่ทอดกันนะคะ นี่ค่ะ ไก่ปุยก็หมักเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็จะมี น้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว น้ำตาลนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ จะเป็น ผงหมักไก่สำเร็จรูปนะคะ ที่ปุยต้องใส่น้ำมันหอยกับซีอิ๊วขาว เพราะว่าผงหมักไก่เขาจะ มีรสชาติจืดนิดนึงนะคะทุกคนนี่ค่ะ เดี๋ยวเราไปทอดไก่กันค่ะ นี่ค่ะทุกคนตอนนี้ปุยก็กำลัง ทอดไก่นะคะนี่ค่ะ ค่ะสำหรับการทอดไก่ปุยก็จะใช้ไฟกลางๆนะคะ เพราะว่า จะได้ไม่ทำให้ไก่ไหม้ก่อน แล้วก็ข้างใน เนื้อไก่ สุกดีนะคะ ไม่ไหม้ก่อนที่จะสุกค่ะ นี่ค่ะทุกคนไก่ทอดของปุยก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ พร้อมเสิร์ฟค่ะทุกคนใครมีข้าวเหนียวก็เตรียมเลยนะคะ หรือว่าใครจะทานกับข้าวสวยก็ไม่เป็นไรนะคะ อร่อยเหมือนกันค่ะ แต่วันนี้ปุยจะทานกับข้าวสวยนะคะ ทุกคนเพราะว่า ข้าวเหนียวปุยไม่มีนะคะ นี่ค่ะ ไก่ทอดของเจ๊ปุยสะใภ้เยอรมันนะคะ เป็นไงหน้าตาน่ากินไหมคะปุยก็จะเสิร์ฟกับน้ำจิ้มไก่นะคะ ใครจะจิ้มก็ได้ไม่จิ้มก็ได้นะคะ หรือจะทานกับ ซอสพริกก็ได้ค่ะทุกคนนี่ค่ะ เป็นไง หน้าตาน่ารับประทานน่ากินน่าทานกันไหมคะ เป็นเมนูที่ ผู้ใหญ่ทานได้เด็กก็ทานดีนะคะ นี่ค่ะ หรือถ้าเป็น ที่บ้านเราก็อาจจะมีส้มตำนะคะ เป็น คู่กับ ไก่นะคะ แล้วก็ข้าวเหนียวร้อนๆค่ะ วันนี้ปุยเอาเมนูนี้มาฝากค่ะ ไก่ทอดนะคะทุกคน สำหรับคลิปนี้ปุยก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆไว้ แค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆของเจ๊ปุยสะใภ้เยอรมันด้วยนะคะ ผิดพลาดประการใดเจ๊ปุยสะใภ้เยอรมันก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่แวะเข้ามาชมนะคะ สวัสดีค่ะ